เขมรต้มเขมรอีกแล้ว เมื่อเพจที่มีชื่อว่ากุนขแมร์เวิลด์ได้โพสต์ภาพพร้อมใส่แคปชั่นไว้ว่านี่เป็นไฟต์การต่อสู้กุนขแมร์เมื่อปีคศหนึ่งเก้าสองหกและมีจำนวนคนดูถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนที่ประเทศกัมพูชา โดยบอกว่านี่เป็นประวัติมวยดังของเขมรนะครับก่อนที่เราจะไปชมเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับอยากจะรบกวนคุณผู้ชมช่วยกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับและคุณผู้ชมที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับครับก็อย่างที่แอดได้บอกไปขั้นต้นนะครับว่าทางเพจกุนขแมร์เวิลด์ที่เขาใช้ชื่อเพจเป็นภาษากัมพูชานะครับบอกว่าประวัติมวยดังปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า อันนี้แอดแปลงเป็นพศนะครับบอกว่ามีจำนวนคนดูถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่มวยกุนขแมร์แต่อย่างใดนะครับภาพนี้เป็นภาพการแข่งขันมวยแฮฟวีเวทในปีคศหนึ่งเก้าสองหนึ่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับและมีคนดูไฟต์นี้ แปดหมื่น โอละพ่อโอละเฮสิครับต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆนะครับเพราะแอดจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยอ่านได้ไม่กี่คอมเมนต์ยังไม่ได้บันทึกเลยนะครับปรากฏว่าทางเพจได้ลบโพสต์นั้นทิ้งไปเสียแล้วนะครับซึ่งเท่าที่แอดได้อ่านนะครับก็จะเป็นประมาณว่าเขมรของเรานั้นเมื่อก่อนยิ่งใหญ่มากเห็นไหมว่ามันมีการบันทึกไว้อยากให้พวกสยามได้เห็นสิ่งนี้ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าต้องขออภัยจริงๆนะฮะแอดสรุปใจความได้ประมาณนี้ละไม่ทันจริงๆนะครับสุดท้ายเข้าลบโพสต์ไปแล้วเนื่องจากว่ามีเพจของกัมพูชาด้วยกันอีกเพจหนึ่งนะครับเขาได้ไปหาภาพมาแล้วก็มาแฉครับโดยเพจนี้มีชื่อว่าแอดมิน เค เอส หรือชื่อภาษากัมพูชาว่าแอดมินคิมสงนะครับเขาได้โพสต์ภาพที่ทางเพจเวิลด์กุนขแมร์เนี่ยเอารูปภาพมาลงพร้อมกับภาพของไฟมวยที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยเขาบอกว่าได้โปรดหยุดความเข้าใจผิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่คุณนำมาลงใน เฟซบุ๊ก แบบนี้บอกว่ามีผู้ชมล้นหลามในไฟชกกุนขแมร์แต่ที่จริงแล้วภาพนี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาในปีคศหนึ่งเก้าสองหนึ่งก็ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันนะครับว่าจะมีชาวกัมพูชามาคอมเมนต์ในเพจของแอดมิน เค เอส ว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยท่านแรกเขาบอกว่าคุณควรเพิ่มลิงก์ลงไปในโพสต์นี้ด้วยจะได้ง่ายต่อการ report ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าน่าเสียดายจริงๆที่ผู้ใช้ Facebook รุ่นใหม่และคนรุ่นใหม่ไม่มีความรู้ว่าอะไรคือโพสต์เท็จอะไรคือโพสต์จริงเรื่องราวไร้เหตุผลพวกนี้เลยสร้างความโกรธความเกลียดชังขุ่นเคืองและเป็นการไม่ให้เกียรติจากคนที่หวังเพียงแค่ผลประโยชน์ทำให้เสียผลประโยชน์ส่วนรวมความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าการที่เขาโกหกแบบนี้มันเป็นการดูถูกเราแสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจและความไม่ตั้งใจทำงานและไม่คิดถึงผลดีผลเสียที่จะเกิดขึ้นความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเขาจะไปรู้อะไร ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าสงสัยว่าเขาอาจจะทำให้คนขำก็ได้ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าคนกัมพูชาบางคนมักสับสนไม่รู้ที่มาที่ไปบางทีเขาไปเอารูปของไทยมาไม่รู้สึกอายเลยหรือไงอันนี้แอดบอกได้เลยนะครับว่าเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นภาพอาหารภาพบ้านเรือนภาพวิถีชีวิตแม้กระทั่งก๊อปภาพโคกหนองนาของคนไทยไปนะครับโครงการในพระราชดำริไปแล้วเขาอ้างว่าเป็นวิถีชีวิตแบบกัมพูชาคือเขาไม่ได้อ้างว่ากัมพูชาในไทยนะครับเขาอ้างว่าเนี่ยภาพพวกนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในประเทศของเขานั่นเองนะครับอ่ะมาดูความคิดเห็นต่อไปกันนะครับเขาบอกว่าแค่ดูโฆษณาก็รู้แล้วว่าเป็นเว็บพนันความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าเมื่อคนงมงายและต้องการเพียงเงินโฆษณาทางโซเชียลมีเดียก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่านี่ไงไทยก็เลยดูแคลนพวกเราอยู่เสมอหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่าคงมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ดูไม่ออกเขาหมายถึงภาพที่ทางเพจกุนขแมร์เวิลด์เอามาลงไว้นะครับความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ได้เผยแพร่ในเพจอื่นๆเลยนอกจากเพจไทยที่ปลอมตัวมามันเผยแพร่ข้อมูลปลอมเพื่อให้คนในชาติมันหัวเราะเยาะเราโอ้ อันนี้ไปกันใหญ่เลยนะคือต้นโพสต์เนี่ยเป็นของเขมรจริงๆนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไทยเลยนะฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราควรจะ report โพสต์ที่โพสต์ข้อมูลเท็จแบบนี้ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าข้อมูลวางยาความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าโฆษณาชวนเชื่อแบบผิดๆแบบนี้อาจทำให้เพื่อนบ้านหัวเราะเยาะเราได้ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราบางคนเป็นชาวเขมรแต่คุณไม่ต้องการให้มันมีหรือแบ่งปันข้อมูลอย่างชัดเจนเผยแพร่ข้อมูลแบบนี้จะไม่ให้พวกเขาเยาะเย้ยเราได้อย่างไรหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้นะครับโดยเขาบอกว่าเขาเขาไหนความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านเขาบอกว่าสงสัยคนโพสต์ต้องเมาอะไรบางอย่างคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยพิมพ์เรื่องโกหกอีกแล้วหรือพี่ก็อย่างนั้นแหละคือคนนี้เขาไม่เข้าใจนะฮะเขาเขาคิดว่าไทยใส่ร้ายเขานะครับซึ่งจริงๆไม่ใช่นะฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าถึงแอดมินจะบอกว่าจริงผมก็ไม่เชื่อความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าสงสัยเพจนี้อยากดังหมายถึงเพจที่โพสต์ข่าวเท็จนะครับความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าเจ้าของเพจพวกนี้หลอกลวงชาวเขมรเพื่อผลประโยชน์เท่านั้นความคิดเห็นต่อไปเขาบอกว่านี่หรือกีฬาคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเขาดูถูกเขมรก็เพราะเขมรเราทำนิสัยต่ำๆแบบนี้ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าเพจพวกนี้ต้องการมีชื่อเสียงนะพี่ชายความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกชาวสยามเนี่ยชอบโพสต์ว่าสิ่งนี้เป็นของเขมรสิ่งนั้นเป็นของเขมรเพื่อต้องการหลอกชาวเขมรส่วนหนึ่งให้เข้าใจผิดในเรื่องของเรา แล้วก็พยายามอ้างว่าทุกอย่างเป็นของตัวเองเตลิดเปิดเปิงไปใหญ่แล้ว จากที่แอดมินเขามาโพสต์ว่าเพจเขมรด้วยกันนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้คนกัมพูชาเข้าใจว่าคนที่โพสต์เนี่ยเป็นไทยแล้วนะฮะโอ้ไปกันใหญ่แล้วนะความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าควรรวมกันแจ้งชุดที่เปิดเผยข้อมูลอันเป็นเท็จเพื่อปรับปรุงระบบสื่อสังคมออนไลน์ในประเทศของเราความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพยายามทำอะไรเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงตอนนี้เริ่มเชื่อกันหมดแล้วนะฮะว่าเพจที่ว่านี้เป็นเพจคนไทยนะครับความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าทุกคนควรดูที่ตัวหนังสือและโลโก้อีกครั้งว่ามันเป็นของประเทศเราความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าอย่ากลัวไปเลยชาวสยามมักพูดเรื่องประวัติศาสตร์ของเราและก็คิดว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าทำไมทุกคนไม่ดูข้างบนบ้างว่ามันเป็นภาพอะไรความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าฉันเกลียดเพจปลอมพวกนั้นถ้าฉันเห็นฉันจะรายงานพวกเขาเขาก็อ้างว่าเป็นเพจอวตารไทยบ้างอะไรบ้างทีนี้มาดูความคิดเห็นของชาวไทยกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับโดยทางเพจ Amazing World Culture Club เขาได้เอาโพสต์ของชาวกัมพูชานี้ไปลงไว้ที่กลุ่มของเขานะครับโดยเขาบอกว่าเอาอีกแล้วนะเขมรจอมเคลมนำเอารูปเพจอื่นมาเนียนเขียนเป็นนิยายว่าเป็นตำนานมวยเขมรอย่างน่าไม่อาย วงเล็บดูแปลในคอมเมนต์ก็อย่างที่แอดได้บอกไปนะครับภาพที่เขานำมาลงเนี่ยเป็นภาพของเพจ Heavyweight History นะครับหลังจากนั้นก็มีชาวไทยนะครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับโดยท่านแรกเขาได้บอกไว้ว่าโอ้อายแทนความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าแจ้งอีฟมาได้ไหมแบบนี้หลังจากนั้นผู้เขียนนะครับที่โพสต์ข้อความนี้ลงไปก็ได้นำเอาโพสต์ที่แอดได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับบอกว่าเขมรด้วยกันยังทนไม่ได้ <laughs> แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับบอกว่าโอ้ลูกน้องสเรจันทรด้วยกันเองความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าแล้วคนเขมรมันก็เชื่อด้วยความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นชาวไทยที่เขาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโดยเขาบอกว่าผลจากการค้นหาในรูปคือแจ็คเดมซี่ชกกับชอนคาเพนเทียเป็นการชกมวยชิงแชมป์เฮฟวีเวทโลกแจ็คเดมซี่ชอนคาเพนเทียซึ่งเป็นหนึ่งในการต่อสู้ที่มีชื่อว่า Fight of the Century การแข่งขันที่เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ในเจอร์ซีย์ซิตี้รัฐนิวเจอร์ซีย์หลังจากนั้นก็มีคนเข้าไปตอบนะครับโดยเขาบอกว่าในรูปมันตรงกับปีคศหนึ่งเก้าสองหนึ่งเขมรอ้างว่าคือเขมรซึ่งมันตลกมากตอนนั้นเขมรยังตกเป็นทาสฝรั่งเศสอยู่เลยตั้งแต่ปีคศหนึ่งแปดหกสามโน่นเอาชีวิตรอดไปวันๆเอาอะไรมาสร้างสรรค์ตั้งเวทีแหม ร์แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเขมรเลยความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าดูข้างหลังก็รู้แล้วว่าไม่ใช่เผ่าเขมรที่จะแต่งตัวแบบนี้ที่อ้างว่าเป็นต้นฉบับมวยไทยด้วยเดี๋ยวจะแท็กไปหาอีฟมาหลังจากนั้นเจ้าของโพสต์เขาก็มาตอบนะครับโดยบอกว่าสงสัยจะคิดว่าชกให้ฝรั่งเศสดูอะไรงี้ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าทำแบบนี้จนเป็นนิสัยประเทศที่ไร้ความน่าเชื่อถือทั้งประชาชนและรัฐบาลความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าหลอกง่ายจริงๆเขมรความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าเห็นเราเอารูปเวทีราชดำเนินก่อนสงครามโลกมาเหม็นอยู่ไม่ได้เลยต้องหาอะไรมาขิงแต่ไม่ใช่ของเหม็นแน่นอนนะเหม็นความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าปวดหัวกับประเทศขี้เรื้อนไม่มีเรื่องจริงสักอย่างความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าเผยแพร่โดยลูกน้องของสเรจันทรหลังจากนั้นเขาก็โพสต์ภาพเอาไว้นะครับหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้ามาตอบนะครับโดยเขาบอกว่ามันบอกว่าเซอร์ไพรส์ขำ <laughs> มึงอ่ะเจอเซอร์ไพรส์กว่าความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าเข้าใจเขาหน่อยศิลปะวัฒนธรรมโดนเขมรแดงทำลายหมดแล้วนักวิชาการผู้นำประเทศขี้เกียจตามหาฟื้นฟูก๊อปเพื่อนบ้านเคลมเพื่อนบ้านง่ายดีก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับของชาวไทยที่เข้ามาคอมเมนต์กันในเพจ Amazing World Culture Club นะครับที่มีทางแอดมินของเพจนะครับได้นำเอาภาพนี้มาลงให้ชาวไทยได้ดูกันนะครับในระหว่างที่แอดกำลังลงเสียงอยู่นะครับทางเพจต้นทางอย่างกุนขแมร์เวิลด์ก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษชาวกัมพูชาครับโดยเขาบอกว่าต้องขออภัยผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ทีมงานลงภาพว่าคุณเชื่อไหมประวัติมวยดังปีคศหนึ่งเก้าสองหกและมีคนดูกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนและต้องขอยืนยันว่าภาพนี้ไม่เป็นความจริงจึงขอลบและขออภัยผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนี่แหละฮะน่าเสียดายแอดเข้าไปอ่านไม่ทันนะเสียดายนะถ้าแคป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 ไว้ก็ยังจะพอได้อ่านบ้างนะครับอันนี้คือไม่ทันจริงๆนะฮะพอ refresh ดูยอดคนคอมเมนต์ปุ๊บโพสต์มันก็หายไปเลยนะครับแอดก็เลยไม่สามารถอ่านโพสต์ต้นทางได้นะฮะก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับไม่คิดว่าเขาจะลบเร็วขนาดนั้นนะฮะเรื่องราวกับประเทศเพื่อนบ้านที่เคลมไปแบบไม่ลืมหูลืมตานะครับสุดท้ายก็โอละพ่อนะฮะสร้างความอับอายให้กับแม้กระทั่งคนในประเทศเดียวกันก็ยังไปต่อว่าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์นะครับใต้โพสต์นี้กันบ้างดีกว่านะฮะซึ่งมีน้อยกว่าโพสต์ก่อนหน้านี้ที่เขาโพสต์ไปว่าอันนี้เป็นของกัมพูชาเยอะมากๆเลยนะครับความคิดเห็นแรกนะครับเขาบอกว่าถูกต้องครับอะไรไม่จริงอย่าโพสต์อย่าทำให้มันเรื่องเป็นเรื่องยาวความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าไม่จริงความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าข้อมูลไม่ชัดเจนกรุณาอย่านำมาลงเพราะมันจะทำให้เสื่อมเสียถึงสถาบันหรือต่อคนในชาติหลังจากนั้นแอดมินเขาก็มาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่าครับพี่ผมจะจำไว้เป็นบทเรียนก็มีคนมาคอมเมนต์เท่านี้นะครับถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้นี่ต้องบอกว่าแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับแต่ ก็อย่างที่แอดบอกฮะแอดเสียดายมากเลยนะครับไม่คิดว่าเขาจะลบเร็วขนาดนี้นะฮะก็น่าจะเป็นเพราะชาวกัมพูชาเข้าไปตอบกลับกันแล้วนะครับว่ามันไม่จริงไม่จริงเขาก็เลยคงจะลบนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่นะครับก็คือแบบโหภูมิใจกันมากประเทศของฉันยิ่งใหญ่มวยของฉันดีอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะแต่เสียดายจริงๆก็เป็นเรื่องราวโอละพ่อของเขมรนะครับผู้มีความรู้น้อยเขาก็เลยไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลก่อนโพสต์นะครับจนเป็นเหตุทำให้แม้แต่ชาวกัมพูชาด้วยกันเองยังต้องออกมาแย้งเลยนะฮะครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในช่องของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของเราด้วยนะครับการแปลทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับอาจมีข้อความที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันคลิปหน้ากับเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกันในช่องของเราเช่นเคยนะครับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ